สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ผมจะมารีวิวเกม Hero's Land ฉบับเจาะลึกกัน ถ้าคุณกำลังจะมาลองเล่น เพราะเห็นยูทูบเบอร์เล่นดูน่าสนุก หรืออาจจะเห็นว่าภาพตัวเกมมันดูน่ารักน่ารักก่อนที่คุณจะลงทุนเติมเงินซื้อ skin ออกตัวไฟแรงจัดอุปกรณ์ดีๆกันตั้งแต่เริ่มเกม ผมอยากให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบก่อน ส่วนตัวผมผ่านเกมนี้มากว่า แปดร้อย ชั่วโมง ทีแรกก็กะว่าจะมาฆ่าเวลานั่นแหละ มาเล่นจริง คือแม่งติดงอมแงม ดันสนุกจริง มีอะไรให้ทำเยอะมาก ฟาร์มของลงดันตีบอส มีโหมดให้เล่นหลายโหมด มี พี วี พี มีชิงธง มีเอาตัวรอด และอื่นๆอีกมากมาย ถึงแม้ว่าตัวเกมจะดูสนุกแต่ผมสามารถเรียกเกมนี้ว่าเกมหมาได้อย่างเต็มปากเลย เพราะข้างในมันหมาจริงๆครับ ปัจจุบันผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ที่เข้ามาเล่นก็อยู่ได้ไม่นาน ส่วนคนที่ยังเล่นอยู่ก็เหลือไม่เยอะ หน้าเดิมๆไม่กี่คน ผู้เล่นเก่ารวมถึงผู้เล่นใหม่ที่เล่นไม่ไหวก็ทยอยเลิกเล่นกันทุกวัน ขายของโละขายเหมาทั้ง ไอ ดี กันแบบรายวัน อะไรที่ทำให้เป็นแบบนั้น เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังเป็นประเด็นประเด็นไป ประเด็นแรก ด้วยความที่เกมมีอิสระในด้านการ พี วี พี ทำให้เกมนี้ไม่เป็นมิตรกับมือใหม่ครับ ถึงแม้เกมจะมีเซิร์ฟเวอร์มือใหม่ก็ตาม แต่มันไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรเลย ดันที่ลงได้ก็มีแต่ของกากๆทันทีที่จบออกจากมือใหม่มาที่เซิร์ฟปกติ สิ่งที่คุณจะได้เจอคือคุณจะโดนกระทืบตายเหมือนหมาข้างถนนเลยครับ เพราะที่เซิร์ฟเวอร์ปกติผู้เล่นเก่าเขาพร้อมและมีอุปกรณ์ดีๆกันหมดแล้ว แม้ว่าคุณจะร้องขอชีวิตพวกเขาก็จะกระทืบคุณเหมือนหมาอยู่ดี คนส่วนมากไม่ได้สนใจว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรือเปล่า บางคนแค่เอาสะใจ บางทีแค่เจอหน้ากันก็ใส่กันยับ การ พี วี พี ของเกมนี้มันไม่เหมือนบางเกมที่คุณจะต้องเปิด war ก่อน กดหัวแดงถึงจะตีคนอื่นได้ มันสามารถตีกันได้เลย และถ้าคุณตายคุณก็จะเสีย อี เอ็กซ์ พี ที่สะสมไว้ และในบางพื้นที่คุณจะเสียอุปกรณ์ที่สวมใส่ รวมถึงอาวุธที่จะถูกสุ่มทำลายด้วย ยากที่ผู้เล่นใหม่สักคนจะได้แจ้งเกิด เพราะยังไม่ทันจะได้เกิดคุณก็จะถูกคุมกำเนิดซะแล้ว แค่ก้าวขาออกจาก safe zone การ พี วี พี เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ ประเด็นที่ สอง การซื้อขายได้ทำให้เกมดูน่าเล่นน้อยลง ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เหรอ ถึงแม้ว่าตัวเกมจะมีระบบประมูล และผู้เล่นสามารถหาของดีๆไปขายเป็นตั๋วเพชรได้ แต่ปัญหาคือผู้ซื้อเนี่ยแหละกว่าจะซื้อของในประมูลได้ บางทีมันก็ไม่ทันใจ กับอีกมุมของคนขายที่ถ้าขายได้มันก็ไม่ได้เป็นเงินจริงๆ เพราะงั้นเราก็จะเห็นตามกลุ่มต่างๆ จะมีคนมาโพสต์ขายไอเทมอยู่ตลอดเวลา แล้วทำไมมันถึงทำให้เกมดูน่าเล่นน้อยลงล่ะ เหตุผลเป็นแบบนี้ครับ เพราะการที่ไอเทมส่วนใหญ่มันสามารถซื้อขายกันได้เนี่ยแหละ มันทำให้ผู้เล่นส่วนมากในเกมมองเห็นไอเทมเป็นมูลค่าครับ เวลาเขาจะดูใครสักคนเขาจะดูว่าคุณใส่อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่ ตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นเงินกี่บาท มันทำให้หลายๆคนที่มาเล่นเกมนี้เริ่มไม่ได้มาเล่นเพื่อเอาความสนุกกันเป็นหลักละ แต่มาเพื่อที่จะหาของไปขายกัน และตามประเด็นแรกที่ผมบอกไปว่าเกมมีอิสระในด้านการ พี วี พี ในบางพื้นที่ถ้าตายของตกการกระทืบคนให้แตกนั้นจึงกลายเป็นอีกวิธีที่ง่าย ในการหาของไปขายบางครั้งเขาจะบอกกับคุณว่าอู้เสื้อคุณสวยนะสร้อยที่คุณใส่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย คือคุณจะกลายเป็นคนเนื้อหอมทันทีที่ใส่ของดีๆก้าวขาออกนอก safe zone ประเด็นที่ สาม เจ้าที่เกมนี้แรงมาก ด้วยความที่เกมนี้ฟรี พี วี พี และสามารถเอาของไปขายได้ สิ่งที่เราจะเจอคือแก๊งทัวร์จีนของแน่นๆที่มาพร้อมกับ skill การเล่นที่ฆ่าคนมาอย่างโชกโชน เวลาที่มันมามันก็จะยกกันมาเป็นขโยง และด้วยกำแพงทางภาษาการจะสื่อสารจึงเป็นเรื่องที่ยาก สิ่งที่คุณจะได้กลับมาคือส้นตีนจำนวนมาก และยังมีกลอุบายอีกมากมายที่จะมาคอยหลอกล่อชีวิตเรา บางทีพี่จีนก็จะพยายามชวนคุณเข้าปาร์ตี้หรือกดขอเข้าปาร์ตี้มาให้รู้ไว้ว่าเขากำลังจ้องจะเซ็ตหยอคุณ หรือบางทีพี่แกก็จะยืนอยู่นอก safe zone ทำเป็นโยนของดีๆลงพื้นให้เราเดินออกไปเก็บ จากนั้นก็ ตุบตับภาพตัดสิ่งที่ว่ามานี้ไม่ใช่แค่ทัวร์ของพี่จีนนะครับทัวร์ไทยก็มีด้วยความที่ว่าไอเทมเป็นสิ่งที่มีมูลค่าพอเอาไปขายเป็นเงินได้ทำให้มีกลุ่มคนที่ใช้วิธีการฟาร์มของจากผู้เล่นด้วยกันถมเถเลยครับสิ่งที่เรียกว่าตุบตับภาพตัดก็สามารถเกิดขึ้นกับคุณได้ตลอดเวลาประเด็นที่สี่เกมไม่เหมาะกับคนที่เป็นสายโซโล่จริงๆครับเกมนี้เป็นเกมที่ต้องเน้นเล่นกับเพื่อนอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งถ้าเล่นคนเดียวหมาหงอยแต่ถ้ามากันหลายๆคนมากันเยอะๆก็จะทรงพลังกันเป็นพิเศษเก่งแค่ไหนโซโล่ตัวคนเดียวอยู่ไม่ได้จริงๆครับบอสหลังๆก็จะยากมากๆถึงขั้นที่จะต้องเตรียมตัววางแผนต้องสื่อสารกันตลอดและทุกคนในทีมก็ต้องเป็นงานกันในระดับหนึ่งถ้าต่างคนต่างเล่นโอกาสผ่านก็แทบจะไม่มีถ้าเป็นการ พี วี พี ที่จะเกิดขึ้นจริงแน่ๆให้นึกภาพว่าต่อให้คุณเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเขายกพวกกันมาหลายคนคุณก็ไม่รอดคุณอาจจะฆ่าเพื่อนมันตายสักตัวสองตัวแต่คุณก็จะโดนคนที่เหลือกระทืบตายอยู่ดีคุณจะเสียของไปในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามจะเก็บของกลับไปให้เพื่อนที่ตายได้เพราะงั้นเกมนี้ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นไม่มีกลุ่มเล่นสายโซโล่อยู่ยากครับสรุปที่ผมทำคลิปนี้ออกมาผมอยากจะบอกกับผู้เล่นใหม่หลายๆคนที่กำลังจะเข้ามาในโลกของ Heroland ถึงผู้เล่นที่กำลังจะซื้อของมาเริ่มตั้งแต่ต้นเกมหรือกำลังจะเติม skin ผมไม่ได้ห้ามผมเห็นหลายคนแล้วครับที่ปุ๊บปั๊บเข้าเกมมาทั้งเติมทั้งซื้อไอเทมจากผู้เล่นสุดท้ายก็อยู่ได้ไม่นานแป๊บๆก็เลิกเล่นทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่ที่กำลังเทขายของกันอยู่ทุกวี่ทุกวันตามกลุ่มเฟซตามกลุ่ม ดิสคอร์ด ราคาของก็ตกลงกันแบบรายวันคือผมอยากให้มาลองเจอจริงๆดูก่อนว่าที่ผมพูดอะจริงไหมผมอยากบอกว่าสังคมในเกมนี้ถ้าให้พูดกันตรงๆเลยคือมันเหี้ยมากมันไม่ได้เป็นมิตรกับมือใหม่อย่างที่คิดคนดีๆก็มีครับเพียงแต่คนเหี้ยๆมันมีอุปกรณ์ดีๆกันหมดแล้วในมุมผมถ้าถามว่า พี วี พี สนุกไหมมันสนุกครับได้ไปไล่ตีไล่ฆ่าคนอื่นบ้างแต่นั่นในกรณีที่คุณเป็นฝ่ายไล่ฆ่าคนอื่นได้นะส่วนผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่ได้มีของอะไรมากมายคุณก็จะโดนไล่ฆ่าซ้ำๆซ้ำๆกว่าจะถึงจุดที่สนุกส่วนมากก็เห็นเลิกเล่นกันไปก่อนด้วยซ้ำถ้าไม่ทนมือทนตีนจริงๆก็อยู่ยากถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้และยังบอกว่าโอเคผมรับได้ผมแกร่งพอถึงจะโดนกระทืบและยังยิ้มสู้มีใจจะฟาร์มต่อมาเลยครับถ้าคุณผ่านจุดนั้นมาได้เกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกจริงๆผมยังยืนยันว่าเกมสนุกใช้ได้แม่งก็ล่อเวลาชีวิตผมไปกว่าแปดร้อยชั่วโมงแต่ผมต้องออกมาพูดตรงๆในภาพรวมว่าสิ่งที่ได้เจอในเกมมันไม่ได้น่ารักเหมือนภาพตุ่นๆถ้าคุณรู้สึกว่าอยากมาลองเล่นแต่ไม่มีเพื่อนเล่นผมมี ดิสคอร์ด สำหรับหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนลงดันพูดคุยแลกเปลี่ยนแชร์เทคนิคต่างๆก็สามารถเข้ามาคุยกันได้คลิปนี้ขอลาเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ผมยังไม่ได้เลิกเล่นนะบอกไว้ก่อนคงเล่นเกมนี้อีกสักพักแต่ก็ใกล้ๆแล้วแหละเบื่อเดี๋ยวก็เลิกเองรอเกมใหม่ๆที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ